กันที่จังหวัดน่านค่ะเรื่องของการไกล่เกลี่ยช่วยหนี้นะคะโดยบังคับคดีจังหวัดน่านก็จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยเหลือหนี้กยศและหนี้ครัวเรือนช่วยเหลือลูกหนี้รวมทุนทรัพย์กว่า 44 ล้านบาทค่ะ ที่ห้องน้ำทองแกรนโรงแรมน้ำทองน่านสำนักงานบังคับคดีจังหวัดน่านจัดโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยเหลือหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศและหนี้ครัวเรือนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนางเพ็ญรวีมาแสงรองอธิบดีกรมบังคับคดีเปิดโครงการโดยมีหน่วยงานภาครัฐสถาบันการเงินภาคเอกชนเข้าร่วมงานจำนวน 11 แห่งผลการไกล่เกลี่ยมีเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยจำนวน 183 ราย ทุนทรัพย์ 44,619,822 บาท ผลไกล่เกลี่ยสำเร็จจำนวน 180 ราย ทุนทรัพย์ 44,462,656 บาท คิดเป็นร้อยละ 98.36 สามารถลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนจำนวน 1,779,164 บาทโดยภายในงานได้จัดบริการให้คำปรึกษาทางกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับคดีและแจกเอกสารประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนที่มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ